ป๋าเสมครับพรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนมาซื้อรถป๋าให้ค่าน้ำมันผมเท่าไหร่ครับป๋า
พาลูกค้ามาดูรถ
ครับผม
ป๋ายืนพื้นได้เลยคันละห้าพันทุกคัน
ห้าพันโอ้โหกระจอกป๋าไปที่อื่นเขาให้ผมหมื่นสองหมื่นโอ้โหป๋าแม่งโคตรกระจอกเลยขายรถก็ดีนะแต่ให้ค่านำพาน้อยมากป๋าเอาอย่างนี้ถ้าแบบแฟร์ๆเลยผมขอให้ป๋าบวกเพิ่มให้ผมสักห้าหมื่นได้ไหมครับป๋าเข้าไปในราคารถเลย
ใช่ โอ้ให้ผมบวกในราคารถห้าหมื่น
ใช่ครับป๋า
โอ้อย่างนี้ป๋าไม่ขายครับ
เอาทำไมอะครับป๋า
ไปไกลๆเลยไปไกลส้นตีนเลย
โอ้แรงอะ
นะสมมุติว่าป๋าบอกไปแล้วว่าราคานี้สามแสน อ่าสามแสนจะให้ป๋าบวกห้าหมื่นเพื่อคุณจะไปกินค่าน้ำมันห้าหมื่นค่าในหน้าห้าหมื่นป๋าไม่ขาย
ครับผม โอ้ยป๋า
แล้วป๋าจะถามมึงกลับว่า
ครับ
นะมึงเป็นเพื่อนกันประเภทไหนว่ามึงทำกับกันแบบนี้ โอ้โหมึงยังมึงยังกล้าเรียกกันว่าเพื่อนอยู่เหรอวะเนี่ย ฮะ มึงจะไปไหนก็ไปเลยจะไปซื้อเต็นท์ไหนก็ไปแต่อย่างนี้ป๋าไม่ทำเสียวิชาชีพครับ นะเพราะอะไรเวลาเรารีวิวเราบอกลูกค้าไปแล้วว่าเออสองแสนนะสามแสนนะสี่แสนนะแต่พอลูกค้ามาดูนะบวกไปห้าหมื่น เพราะเพื่อนนำพามานะอันนี้ไม่ใช่ครับอย่าทำเด็ดขาดนะยังจะกล้าเรียกว่าเพื่อนใครเคยเจอเพื่อนแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกป๋าหน่อยครับ นะเจอครับผมเจอกับตัวมาแล้วนี่คอมเมนต์มาเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหรอกครับให้เพื่อนไปดูรถให้นะให้ญาติพี่น้องไปดูให้เออ พามาดูด้วยตัวเองครับมาดูด้วยตัวเองนะมาหาป๋าอย่างเงี้ยป๋าบอกว่าไปไปดูที่อื่นเลยป๋าไม่มีให้หรอกป๋ามีมีเขาเรียกว่ามีเต็ม limit แค่ห้าพันแล้วก็ไม่บวกด้วยแต่ถ้าจะให้บวกป๋าไม่ขายไล่หนีเลย นะถ้าขายไม่ได้ก็เอาไว้นี่แหละ นะ <laughs> ป๋าไปหาลูกค้าคนใหม่เอา นะดีกว่าโอ้โหไปบวกเขาห้าหมื่นจากผ่อนเดือนละอ่าสามพันปาไปนู่นผ่อนเพิ่มอีกพันหนึ่ง แล้วคนภาระมันจะตกที่ใครรู้ไหม
ที่ใครครับป๋า
ภาระมันก็ตกที่คนผ่อนกับไฟแนนซ์ติดแบล็คลิสต์ปล่อยรถยึดหนี้เสีย เออนี่ชิบหายกันก็เพราะไอ้เพื่อนนี่แหละครับชิบหายกันเพราะไอ้พ่อคำว่าเพื่อนนี่แหละมึงเป็นเพื่อนกันประเภทไหนวะมึงยังจะกล้าเรียกว่าเพื่อนเหรอแบบนี้ เออมึงยังจะกล้าเรียกว่าเพื่อนอยู่เหรอถามหน่อยดิ โอ้ ป๋าทำไม่ได้ครับอานี่ยาริสป๋าขายไปเลย นะสามแสนอะไรนะป๋าจำราคาไม่ได้
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันครับป๋า
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันฟรีดาว
ถ้า ถ้าบวกอีกห้าหมื่นก็เป็นสี่แสนเก้าพันครับป๋า
โอ้ย ป๋าขายสามห้าเก้าพอถ้าจะให้ป๋าบวกห้าหมื่นป๋าไปป๋าบอกเลยป๋าไม่ขายครับนะที่อื่นให้สองหมื่นสามหมื่นไปเลยเออไปบวกที่ไหนก็ไปแต่อย่ามาทำกับป๋าแบบนี้ป๋าไม่ทำครับเพราะอะไร
เพราะอะไรครับป๋า
เราขายความจริงเราขายออนไลน์เราบอกลูกค้าไปว่าราคาเท่านั้นราคาเท่านี้ผ่อนเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ไปบวกนะโอ้นายหน้านะป๋าแนะนำนะถ้าอยากได้ห้าหมื่นหรือว่าอยากได้สองหมื่นสามหมื่น
ทำยังไงครับป๋า
เปิดเต็นท์เองเถอะป๋าบอก <laughs> มึงจะเป็นไอ้เพื่อนกันเลยมึงไปเปิดเต็นท์เองเถอะเอาโอ้โหเพื่อนแบบนี้ก็มีด้วย นะนี่ยาริสสวยๆเอาเข้าเรื่องรถหรือยัง
เข้าสักหน่อยป๋า
เออโอเค <laughs> ป๋าเออนะอันนี้คือป๋าเจอมากับตัว นะป๋าเจอมากับตัวเมื่อเช้าอารมณ์มันยังค้างอยู่อารมณ์มันยังค้างอยู่นะบอกจะพาลูกค้ามาดูรถมาจองรถนะเออเอ้ยมาจบสดมาจัดไฟนุ้งไฟแนนซ์โอ้โหทำกันไปได้ นะป๋าบอกเลยว่าลูกค้าแบบนี้ คนพาในหน้าแบบนี้ป๋าไม่รับครับ
อืม
ในหน้าแบบนี้ป๋าไม่รับเลยป๋าขายหาลูกค้าเองดีกว่า นะดีกว่าไปเอาในหน้าแบบนี้มาเอาแบบนี้มาโอ้โหผู้บริโภคตายพอดีเลยครับนะเอาเปรียบเขาครับตายหาเพราะอะไร
เพราะอะไรครับป๋า
อ่า ไปดูคลิปป๋าเสมย้อนหลังเอ้าไอ้คันเดียวกับที่กูออกมานี่หว่าเฮ้ย ทำไมป๋าเสมรีวิวขายสามแสนห้าวะ แล้วไอ้ใบซื้อขายไอ้ในหน้าเอามาให้กูสี่แสนเก้าพันนั่น ใครเคยเจอแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อยมันมีอยู่จริง
อืม
คนแบบนี้มันมีอยู่จริงนะป๋าเสมเจอมาแล้ว นะ อ้าวดูห้องเครื่องครับโอ้โหสวยๆนะร่องแก้มเดิมนะฝาโปร่งเดิม นะตัวนี้ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะป๋าเสมรถซิ่งจัดให้หกเดือนแรกเอาไปผ่อน สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ หกพัน เจ็ดพัน ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนป๋าเสมรถซิ่งจัดให้นะแชร์ไปวัยรุ่นจ๋า